สวัสดีครับผมเอกอนันต์ครับมีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าเวลาไมค์หอนหรือว่าไมค์หวีดเนี่ยทำไมเสียงแหลมชอบขาด อาการขาดของเสียงแหลมเนี่ยมักจะขาดที่ความถี่สูงเมื่อมีการแทรกของสัญญาณเข้ามานะครับผมยกหนึ่งตัวอย่างให้คุณได้ชมกันเข้ามาดูตรงนี้ครับวิธีแก้ไขก็อยู่ตรงนี้แหละ เห็น2เส้นนี้ไหมครับนี่คือความถี่สูงย่าน 16K นะครับ 15 16K ตู้ลำโพง2ใบ ที่เห็นสีแดงเนี่ยเป็นตู้ของเมืองนอกเขา QSC ใบละ 40,000 3-4 หมื่นเอาไปดูตู้ใบนี้ ตัวสีแดงๆที่ท่านเห็นนะเป็น preset ของตู้ลำโพงใบนี้ซึ่งสังเกตนะ 14K เนี่ยจะถูก shelf ลงนะครับหรือว่าความชันน่าจะลบ 36 dB octave ได้นะครับตรงนั้นที่หายไปส่วนตู้ไทยเราเป็นแบบไหนมาดูนี่ ที่เราทำนะครับ ความถี่จะเลยไปตรงนี้และจะตกลงนะครับเราไม่ถูก shelf ลง ตรงนี้หูคนไม่ค่อยได้ยินแต่จริงๆแล้วนะ ตู้ลำโพงเนี่ยทำงานหนักมากนะครับเสียงแหลมทำงานสูงมากโดยเฉพาะแอมป์ที่เป็น class D นะครับที่ใช้ความถี่ที่ class D เขาจะมีความแม่นยำในการขยายความถี่นะครับตรงเนี้ย หูไม่ได้ยินไม่ได้แปลว่าเสียงแหลมทำงานไม่หนักนะครับเสียงแหลมจะทำงานหนักมาก สังเกตที่ไมค์วัดนะครับเนี่ยความถี่ตั้งแต่30 เฮิรตซ์มาเนี่ยไล่มาถึง 16K เนี่ย ย่าน high เนี่ยทำงานสูงที่สุดเมื่อโดนความถี่เข้ามากระตุ้นที่ความถี่สูงเนี่ยเสียงแหลมจะทำงานขึ้นสูงขึ้นและจะขาดไปในที่สุดตรงนี้หูไม่ค่อยได้ยินไม่ใช่ว่า ไม่หนักไม่แรงไม่ทำงานนะครับจริงๆทำงานหนักมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่าเป็นความถี่พาหะ เมื่อโดนกระตุ้นที่ความถี่สูงเสียงแหลมทำงานหนักสุดก็ขาดครับตู้เมืองนอกเขาเอาตรงนี้แล้วก็ลงสังเกตว่าเมืองนอกเนี่ยจะ shelf ลงเลยแต่ตู้ใบนี้โดยธรรมชาติอาจจะทำไม่ได้นะครับต้องมีของอยู่ภายในแน่นอนเพราะฉะนั้นเราแก้ด้วย controller นะครับใช้ controller ลบ36 dB octave นะทำลงตรงนี้ให้ shelf ลงอย่างนี้ โอกาสที่จะขาดก็จะน้อยลงแต่เมืองไทยเราถ้ากราฟไม่ถึงตรงนี้ก็แปลว่าไม่ดีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว preset เมืองนอกเขาใช้แบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู นี่คือตู้ QSC preset ของเขา มาแบบนี้ตรงนี้ network เนี่ยเสียงแหลมปกติเสียงแหลมทำงานก็ไม่ใช่แบบนี้ นี่ต้องมีการทำ network order 3 butterworth ขึ้นไปถึงจะทำได้จุดที่ผมสังเกตนะครับเขาก็จะให้ซิปเฉพาะตรงปลายนี้ เห็นไหมครับแล้วก็จะ shelf ลงเลยแต่ตู้เมืองไทยเรา จะไปอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะจูนแฟตนะครับจูนแฟต อันนี้เป็นตู้ใบนี้กราฟใบเล็กเนี่ยมาดูใบนี้ นี่ ลำโพงชุดนี้ ผมกำลังหาวิธีที่จะ shelf เหมือนกันครับ นี่ตามนี้เลย วิธีแก้ไขนะครับก็อาจจะช่วยท่านได้นะทำการ shelf ลงนะครับลบ30สัก 36 dB octave เท่าที่เห็นนะครับก็จะช่วยท่านได้ ลองดูครับ